สวัสดีค่ะ ร้าน I Love Spa นะคะ วันนี้ที่จะมาแนะนำเพิ่มเติมของเก้าอี้รุ่น Premium นะคะ ตอนนี้เก้าอี้รุ่น Premium ของเราออกดีไซน์มา 2 แบบแล้วค่ะ ดีไซน์แรกที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ Modern หน่อยนะคะ จะเป็นโค้งๆ แขนจะเป็นทรงโค้งๆค่ะ ส่วนดีไซน์ปัจจุบันที่เพิ่มมาก็คือเป็นทรงหลุย แขนจะเป็นแขนหลุยนะคะ การปรับเหมือนกันค่ะที่พิเศษขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราจะอัปเกรดเบาะนั่งของเก้าอี้ทุกรุ่นเลยค่ะ ให้มี Pocket Spring นะคะ ที่สำหรับใช้ในที่นอนนะคะ ก็คือว่าจะช่วยให้นั่งแล้วสบายก้นมากขึ้น นั่งแล้วไม่ค่อยเมื่อยนะคะ สบายมากขึ้นนั่นเองนะคะ การปรับก็ปรับง่ายค่ะ แล้วก็ฟองน้ำ ตรงด้านหลังนะคะ เราก็เสริมให้เยอะเหมือนเดิม ก็คือจะไปช่วยในส่วนของ lower back นะคะ เวลานั่งนานๆก็จะไม่ปวดหลังนะคะ ดีไซน์แรกของรุ่น Premium นะคะทรง Modern เนี่ย ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 92 เซนนะคะ ส่วนรุ่นแขนหลุยนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 102 เซนนะคะ ทั้ง 2 รุ่นความลึกอยู่ที่ 90 เซนค่ะ ความสูงอยู่ที่ 102 เซนถึง 103 เซนเหมือนกันนะคะ ต่างกันตรงดีไซน์แขนนะคะ ต่างกันแค่ดีไซน์แขนนะคะ การปรับเดี๋ยวจะปรับให้ดูนะคะว่าปรับง่ายนะคะ ไม่ต้องปรับล็อก ไม่ต้องรบกวนพนักงานแล้วว่าให้มาปรับพนักพิงให้หน่อยนะคะ ปรับง่ายปรับได้เอง ลูกค้าสามารถปรับได้เองเลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะ ปรับให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ คือลูกค้าสามารถ นั่งแล้วก็ปรับเองได้เลยค่ะ สไลด์ไปด้านหลังได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ด้านหลังก็จะเสริมฟองน้ำ รองรับไว้นะคะ support ไว้ไม่ให้เมื่อย เวลาลุกก็ง่ายค่ะนะคะ ก็ ไม่ต้องรบกวนพนักงานให้ปรับพนักพิงแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะช่วย save การเสียของพนักพิงตัวปรับล็อกด้วยนะคะ ตัวปรับล็อกจะค่อนข้างถ้าปรับบ่อยก็จะค่อนข้างมีปัญหานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าเกิดสนใจสามารถสอบถามมาทาง LINE แอดของร้านนะคะ @ilovespa นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ